ส่วนถัดไปก็ส่วนตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นท่อนท้ายๆของบทความแล้วนะครับ บอกว่า Standard 241 เนี่ย ก็ ground breaking นะครับ ในหลายๆ ทางนะครับ ในหลายๆแง่มุมนะครับ Ground breaking เนี่ย ก็ประมาณว่าสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นปฐพีอะไรประมาณนั้นนะ ground มันแปลว่าพื้นดินก็ได้ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นฐานความรู้เดิมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ นั้น ground breaking ก็คือเหมือนกับ มันทลาย แนวคิดทลายฐานคิดเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสำนวนเนาะ in many ways in many respects นะครับ แต่เขาก็เปลี่ยนจากคำว่า many เป็น a number of อะไรอย่างเงี้ยเนาะ in a number of respects หรือว่า in a number of ways นะครับ ก็ในหลายทางหลายๆแง่มุมอย่างเงี้ยนะครับ ลองมาดูทีละข้อนะครับ มันสั่นสะเทือน ปฏิวัติวงการอะไรแบบนี้นะครับ ข้อแรกก็คือ มันสร้าง โหมดการใช้งานพิเศษของอาคารขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า IRMM เนาะ อันนี้ก็เป็นการสร้างโหมดในการใช้งานอาคารพิเศษขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ตอนที่ เรียกว่า มันมีสภาพการหรือมีเงื่อนไขที่มัน จำเป็นต้องทำนะครับ อันนี้ก็คือสภาวะที่เขาประกาศว่า ภาวะการระบาดของโรคมัน เป็นวงกว้างแล้วนะ อันตรายแล้วนะ อย่างนี้นะครับ IRMM mode นะเขาก็นิยามโหมดนี้ขึ้นมา ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ สร้าง concept เรื่องของการ อะไรอะ ฟื้นฟูอย่างรวดเร็วนะครับ ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะ resilience นะครับ ใน มันเหมือนกับการเอา concept เรื่องการฟื้นฟูการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเนี่ย เข้ามาไว้ในมาตรฐานด้าน IAQ นะครับ ด้านคุณภาพอากาศภายในอาคาร ก็อย่างที่เราคุยกันใช่ไหมทบทวนนิดนึงแล้วกันนะครับ ใน เมื่อกี้ผมไปเขียนไว้ตรงไหนนะ ไอ้ตรงที่ว่าคำนวณให้ดูนิดนึงอะที่ว่า แล้วผมไปเขียนไว้ใน standard เลยเหรอแป๊บนึงนะ โอ้ผมมาเขียนไว้ใน standard เลยอะ ทบทวนนิดนึง ก็อย่างเช่น เราบอกว่าถ้าเกิด ปกติแล้วเนี่ย capacity ของ ระบบฟอกอากาศ ระบบทำความสะอาดอากาศของเราอาจจะทำความสะอาดได้ 100 CFM สมมุตินะครับ สมมุติตอนปกติในห้องเรียนเนี่ยเราต้องการอัตราการ ระบายอากาศสะอาดเนี่ยที่ 10 CFM ต่อคน เพราะฉะนั้นเครื่องมือเราก็สามารถรองรับคนได้ 10 คนนะครับ แต่พอเข้าช่วงระบาดนะครับ ช่วง IRMM ในมาตรฐานบอกว่า เราต้องจ่ายอากาศสะอาดเนี่ย 40 CFM ต่อคน เครื่องเราสเปคเท่านี้ครับ 100 CFM แปลว่าเรารองรับ คนได้ 2 คนครึ่งนะครับ ก็คือ 2 คนนะครับ แปลว่าตรงนี้มัน resilience ตรงไหนนะครับ ตรงนี้มันทำให้เราฟื้นตัวเร็วตรงไหน ก็แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องล็อกดาวน์ใช่ไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องปิดอาคาร เราไม่จำเป็นต้องปิดโรงเรียน เราแค่ลดจำนวนนักเรียนที่จะมาเรียน on-site นะครับ เราก็ทำเหมือนกับช่วงท้ายๆที่เราเริ่มทำกันในตอนเรียนหนังสืออะตอนที่แบบท้ายๆโควิดอะที่ว่าอะไรนะมาเรียนทีละครึ่งห้องอะไรเงี้ยเออนั่นแหละเนาะแต่ว่าตรงนี้เราจะมีตัวเลขที่แน่นอนแล้วมีตัวเลขแนะนำที่แน่นอนไม่ได้คิดเอาเองแล้วว่ามาแค่ครึ่งหนึ่งนี่คือปลอดภัยอะไรเงี้ย อย่างในที่นี้ถ้าอันนี้ก็ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมมันน้อยกว่าครึ่งตั้งเยอะใช่ไหมครับ ถึงจะปลอดภัยอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็ resilient นะครับ ก็คือไม่ได้ล็อกดาวน์เป็นศูนย์แล้วกว่าจะฟื้นตัวใหม่นี่มันก็นานไงกว่าจะปรับตัวได้มันก็นานอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ concept แรกเนาะมันก็ทำให้อะไรอ่ะสภาพสังคมมัน resilient เนาะมันก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับ